พันที่มีรูปปากสองอันอันนั้นคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะตอนนี้พวกเราก็อยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้ยินว่าที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินี้มี6ชั้นเลยนะคะ แล้วด้านในจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลย มา สวยมากเลยนะคะ ตึกของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อันนี้จะเป็นรูปปากสองอันติดอยู่ด้วยกัน มี6ชั้น พวกเราก็อยู่ด้านหน้าทางเข้าของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ สวยมากเลย ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ส่วนของพระรัชกาลที่ 4 ทรงชอบดูดาวมาก ถึงได้ฉายาว่าบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ แล้วตรงนี้เขาชอบดูดาว เขาก็มีกล้องไว้ดูด้วยนั่นแหละมีดาวเยอะ
เห็นอะไรไหมครับ
จะเห็นดาวดวงนั้นเลย
อ่า
เขาเรียกว่า ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่โซนการทดลองจรวดแรงดันอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปั๊มลมเพื่อใส่ไว้ตรงนี้ มันก็จะคอยดันอากาศให้ขึ้นไปสูงเลยดูสิว่าตูตูจะทำให้ขวดนี้ลอยไปสูงได้ขนาดไหนดูเลย ต้องหมุนตรงนี้เพื่อปั๊มลม เมื่อถึง15แล้วกดเลย
ตัวคอมปิดแอร์ปิดสวิตช์ ไอโคมไฟปิดไม่ได้ครับแล้วเหลือสวิตช์ไฟยังไม่ได้ปิด ต่อไปอันนี้สีแดง
อันนี้พวกเรา
เหมือนกัน
ก็มีขยะ4ประเภท ก็คือขยะรีไซเคิลแล้วก็เอาแบบขวดมาทำเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ ขยะเศษอาหารก็คือเกิดจากเศษอาหารที่เรากินเหลือเอาไปทิ้งเลย อันที่3ขยะทั่วไปก็คือเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ประมาณ 500-600 ปี
ว้าว
ขยะอันตรายคือขยะที่มีมลพิษจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ถ้าแบบ
ช่วยกันลดขยะดีไหม
สมมติว่า ใช่
แต่ขยะมันเป็นประโยชน์ไหมสามารถทำอะไรได้ไหม
แต่ก็เอามาสร้างเป็นสิ่งใหม่ๆได้ เช่นขยะรีไซเคิล เนี่ยเอาขยะมาเปลี่ยนเป็นพลังงานก็ได้
ไปสัก10 เซนไหมลูกเร็วกว่านี้เร็ว faster faster
แรงตกแล้ว
come on เร็ว
สายฟ้าที่เกิดใน ธรรมชาตินะครับฟ้าแลบฟ้าผ่าอันนี้จำลองในรูปแบบของพลาสมาเป็นลำแสงอันนี้เอามือจับได้นะ สถานะพลาสมานี้นำไฟฟ้าได้นะเวลาที่น้องเอามือไปจับมันจะวิ่งมาที่มือเรา
ลองจับดิ เฮ้ยมันจะวิ่งมาหามือเรา ลองขยับมือขยับมือลูกขยับมือ
เราลองเอามือลูบๆไปได้เลยครับ
สองมือได้ลูก
ได้สองมือก็ได้
โอ้มาที่นี่ ตอนนี้พวกเราก็กำลังทดลองกฎของอากาศอยู่นะครับถ้าเราเอาลูกบอลใส่ไปบนแรงดันอากาศที่สูงขนาดนี้จะเป็นไงดูนะ3 2 1
เฮ้ยทำไมไม่หล่นนะ
ไหนไม่ตก
เจ๋ง
เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะตก
รับไม่ได้รับไม่ได้นะรับไม่ได้นะ เออ
พวกเราจะทดลองเรื่องแรงเสียดทานกันนะครับ เราจะมีแผ่นนี้อยู่ แล้วก็จะมีวัสดุสี่ชนิดก็คือโลหะพลาสติกไม้ยางแล้วผมจะเอียงลงตรงนี้แล้วคิดว่า อันไหนที่ลื่นลงมาได้ลื่นไหลที่สุดก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ3 2 1ปึ๊บ
โอ้ยอันนั้นช้ามากเลย
อันนี้ช้ามาก
แสดง
อ้าว
ดำ
ขาวไปแล้ว เอ้ย เอาฟ้าลงไป
ไอ้ยักษ์ไอ้ดำ
ไอ้ดำไอ้ดำมันไม่ไปอ่ะ
ดำลงดำคือที่โหลแล้ว ดำคือที่โหล
หอมกวน อ้าวมือใครอ่ะ
เอา
ใช่มือหนูเปล่า
พอหนูเห็นขอบนี้ใช่ไหมแต่พอกดเข้าไปมันไม่มีขอบอะไรเลยอ่ะ
เออ
เราจะมาเรียนสระวันนี้พวกเราจะมาเรียนสระ หรือภาษาไทย
เอาเสียงเลยดิ
อ้าว จะเรียนโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์
เริ่ม
อันที่หนึ่งอ้าวพูดตาม
ว้า <laughs> สระอะไร
ต่อไปสระต่อไป
อันนี้สระอะไร
อี
เสียงเหมือนตดเลย
ต่อไปสระอะพูดตามนะ
อันนี้ อ่ะ
ต่อไปสระโอพูดตามนะ
โอ้ สุดท้ายสระอะไร
อันสุดท้ายสระโอ สระอ
อ๋อ อ๋อ อุ้ย
ได้ยินไหมได้ยิน
มาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
หันหลังไปหามะ อุ้ยนู่นนู่นไกลไหมไกลยังเนี่ย
เอ้า
เอาพูดเลยพูดใหม่พูดใหม่กระซิบเบาๆ
ฮัลโหล ฮัลโหลลูก ฮัลโหลนะ พวกเราจะเอาเมล็ดพันธุ์เอาเหรียญพวกนี้ไปแลกกับเมล็ดพวกนี้เอาไปปลูกที่บ้านท เองคิดเอง
ซองเท่าไหร่ลูก
20 บาทเย่
ลุยเลยครับ
20 บาทพอดีเลย อันที่หนึ่ง อันที่สอง หลังจากนั้นผักบุ้งอยู่เบอร์2ลองกดไว้เบอร์2กดมาแล้ว
หยิบออกมาเลย
เราแค่เก็บไปเอา จึ๊บ
ได้อะไรบ้างวันนี้
เราได้ เพรากับผักบุ้งจีน
เดี๋ยวไปปลูกที่บ้านกินกันนะครับ
ใช่ healthy
Yes
อันนี้พวกเราก็อยู่ที่ชั้น6นะครับ ชั้น6เนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไทยไทยหมดเลย ไทยแบบโบราณ แล้วที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเป็นบ้านสมัยโบราณ แล้วก็จะมีแบบเครื่องมือ โบราณโบราณของไทยเยอะมากเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีของชุมชนในสมัยโบราณ ก็จะมีของหลายๆอย่าง เช่น เครื่องทอผ้า สำหรับแถวๆฝั่งนู้นก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา
อันนี้คืออะไร
แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็จะเป็นลูกถ้ำในแบบสมัยก่อน ก่อนที่เราจะมาทางออกนะคะ ทางนี้ก็มีร้านขายของที่ระลึก มีของหลายอย่างเลย เสื้อผ้าของอะไรหนังสือเยอะแยะ
ของเล่นเกี่ยวกับการทดลองด้วยใช่ไหม
ใช่ มันจะเกี่ยวกับการฝึกทักษะ
วิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่
หนูได้อะไรมาวันนี้
อันนี้จะได้พัซเซิลให้ต่อ เขาจะมีการ์ดมา แล้วเขาจะให้ต่อตามรูปภาพ อย่างนี้
อ๋อ
ให้ต่อตาม
ป่าไปจ่ายเงินกันดีกว่า
ป้าย นี้เป็นไงบ้างครับ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปให้ตูทำอะไร ก็ เดี๋ยวลุ้นเอาสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วอย่าลืม ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วจะได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้าง บ๊ายบาย